สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ขณะนี้เวลาตีห้านะครับ ก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ จะพูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบสอง จาก สามสิบแปด นัดนะครับผม ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า ที่จะคิกออฟระเบิดแข้งขึ้นหลังฟีฟ่าเดย์วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ใครพบกับใครบ้างในนัดที่ สิบสอง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับผม เลสเตอร์นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีก่อนเลยนะครับ ตรงกับวันเสาร์นะครับ สิบเก้า นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ หนึ่งทุ่ม หนึ่ง หนึ่งทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับ อืม คู่ที่สองนะครับ ฟูลแลมนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของวูฟนะครับ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เวลา สี่ทุ่มตรงนะครับ นี่คือคู่ที่สองนะครับของพรีเมียร์ลีก นัดที่ สิบสอง นะครับ คู่ที่สามนะครับ เวลาเดียวกันนะครับ เอเวอร์ตันนะครับ ทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ คู่ที่สี่นะครับ อาร์เซนอลนะครับ ทีมปืนใหญ่นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของฟอเรสต์ นอตติงแฮมฟอเรสต์ โอ้โห จะตัดแต้มกันหรือไม่ top five นะครับนะเจอกัน คู่ต่อไปนะครับ สี่ทุ่มเช่นกันนะครับ บอร์นมัธต้อนรับการไปเยือนของไบรตันไบรตันเนี่ยไปชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้นะครับที่บ้านของตัวเองแหมสุดมันเลยครับ สองหนึ่ง แอดมินนั่งดูอยู่ แอสตันวิลล่านะครับต้อนรับการไปเยือนของคริสตัลพาเลสนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยเพิ่งแพ้ลิเวอร์พูลมานะครับ ต้อนรับการไปเยือนของ ปราสาทเรือนแก้วนะครับคริสตัลพาเลสนะครับอืม ทีมตาเรือใบนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ตามด้วยเซาท์แฮมป์ตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลคู่แมนซีสเปอร์ในวันอาทิตย์แล้วนะครับขึ้นต่อวันอาทิตย์แล้วครับเที่ยงคืนครึ่ง แล้วก็มาวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ในเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับเซาท์แฮมป์ตันต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ ก็แปลกๆ <laughs> เดี๋ยว ลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมีมีนัด เตะคาราบาวคัพรอบแปดทีมสุดท้ายอยู่นะครับตรงกับวันที่สิบเก้านะครับเดือนธันวาคมนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาชิมรางกันก่อนนะครับในในนัดนี้นะครับเดี๋ยวก็จะไปไปฟาดกันในคาราบาวคัพในรอบแปดนะครับอืม อิปสวิชนะครับต้อนรับการไปเยือนของ รูเบนอาเบริมนะครับกุนซือ อ่าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตรงกับเวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ ดูนะครับว่ารูเบนอาเบริมเนี่ยบอลโปรตุเกสเนี่ยสไตล์บอลโปรตุเกส สามสี่สาม ที่ว่าไว้เนี่ย พบกับอิปสวิชนะครับอ่าเนี่ยสวนกลับอยู่แล้วอิปสวิชไม่สนใจสวนกลับอยู่แล้วมามามาบุกมาบุกมาฉันขอ สองสาม จังหวัดสวนกลับสวนกลับนะ เป็นบททดสอบบทแรกนะครับของรูเบนอาเบริมนะครับ ในการเยือนม้าขาวอิปสวิชนะครับผม ก็แชร์ฟังนะครับสมัยเป็นเด็กนะครับตอนอยู่ปปไหนปหกมั้งปหกหรือมหนึ่ง อิปสวิชแอดมินอ่านว่าอิปวิท <laughs> อิปวิทแอดมินยังจำได้เลย ตอนนั้นยังเป็นดิวิชั่นหนึ่งอยู่ ก็ตอนนี้เป็นอิสวิทนะครับ คู่สุดท้ายขึ้นต่อวันวันอังคารนะครับ วันอังคารวันจันทร์นะครับตีสามนะครับอ่าขึ้นต่อวันอังคารนิวคาสเซิลต้อนรับการมาเยือนของเจ้าขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ นี่คือโปรแกรมทั้งหมดนะครับของนัดที่ สิบสอง ครับ นัดที่ สิบสอง ของ สามสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางในสไลด์ต่อไปนะครับ เอาตามมาครับไปดูตารางครับตารางคะแนนนะครับผม มาดูตารางคะแนนนะครับ นี่คือล่าสุดเลยนะครับ ล่าสุดเลยนะครับแก้อาร์เซนอลเมื่อคลิปก่อนนะครับอาร์เซนอลตกคะแนนให้เขาเป็น ห้า แต้ม แต่ว่าทุกอย่างถูกหมด <laughs> ก็ลิเวอร์พูลนะครับยังนำเป็นจ่าฝูงนะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มีอยู่ ยี่สิบแปด แต้ม นำโด่งเป็นจ่าฝูงนะครับทิ้งอันดับที่สองแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงห้าแต้มนะครับ อันดับที่สองแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง สิบเอ็ด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ สอง นะครับมีอยู่ ยี่สิบสาม แต้มตามด้วยเชลซีนะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สองครับมีอยู่ สิบเก้า แต้มอาร์เซนอลนะครับแอดมินแก้ไขถูกต้องละ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง มีอยู่ สิบเก้า แต้มนะครับเนี่ยไล่กันกับเชลซีอยู่ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแหมที่จะมา ที่จะมาฟาดแข้งรับแข้งกันกับอาร์เซนอลนะครับนัดที่ สิบสองเนี่ยคงมาตัดแต้มกันนะครับแหมสุดๆเลยครับฤดูกาลนี้แมตช์ที่ สิบสอง นี้นะครับแข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง มีอยู่ สิบเก้า แต้มนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์แหม อันดับที่หกนะครับที่ไปโค่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้านได้สบายๆหมายถึงว่าไบรตันเป็นเจ้าบ้านนะครับโค่นแมนซีได้สบายเลยสองประตูต่อหนึ่งยังสุดมันเลยแอดมินดูอยู่แต่ว่าแมนซีผิดฟอร์มไปน้อยหนึ่งถึงแม้ว่าจะบุก พอสมควรแต่ว่าแหมหาจุด เขาเรียกว่าอะไรหาจุดศูนย์ถ่วงไม่มีครับอืม balance ไม่ได้เลยวันนั้น เลยแพ้ไบรตันไปสองประตูต่อหนึ่งด้วย กลยุทธ์ของไบรตันแบบแหมสุดๆเลยครับแข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง นะครับมีอยู่ สิบเก้า แต้มนะครับไบรตัน ฟูแล่มนะครับแข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สาม มีอยู่ สิบแปด แต้มเท่ากับนิวคาสเซิลและแอสตันวิลล่าเลยโอ้แอสตันวิลล่าหล่นมาอยู่ที่เก้าละ นิวคาสเซิลอยู่ที่แปดนะครับแข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สาม มีอยู่ สิบแปด แต้มนะครับ แอสตันวิลล่าสกอร์เท่ากันเลยครับทุกอย่างเท่ากันหมดเลยยกเว้นประตูได้เสียมีอยู่ สิบแปด แต้มนะครับสเปอร์นะครับอันดับที่สิบ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า มีอยู่ สิบหก แต้มเท่ากับเบรนท์ฟอร์ดเลยครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า เช่นกันนะครับมีอยู่ สิบหก แต้มนะครับนี่คือเบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ สิบเอ็ด อันดับที่ สิบสอง คือบอร์นมัธนะครับแข่ง สิบเอ็ด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สี่ มีอยู่ สิบห้า แต้ม ตามด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแข่ง สิบเอ็ด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม มีอยู่ สิบห้า แต้ม อันดับที่ สิบสี่ คือเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเจ้าขุนค้อนแข่ง สิบเอ็ด ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ ห้า มีอยู่ สิบสอง แต้ม เลสเตอร์นะครับจิ้งจอกสยามแข่ง สิบเอ็ด ชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ ห้า มีอยู่ สิบ แต้มนะครับ มีข่าวนิดนึงนะครับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ย สนใจรุดฟันนิสเตลรอยนะครับที่นำทีมมาชนะเลสเตอร์ได้สามประตูต่อศูนย์ นะฮะ ก็มีข่าวว่าเลสเตอร์ซิตี้นี่สนใจ กุนซือชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คือรุดฟานนิสเตลรอยนะครับตอนนี้เป็นอดีตกุนซือชั่วคราวไปแล้วเพราะว่าออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว ก็ลองดูนะครับติดตามข่าวดูถ้าเข้ามาปั๊บมีสีสันทันทีเลยครับสีสันอย่างมากเลยครับถ้าเข้ามาคุมเลสเตอร์นะครับ อันดับที่สิบหกเอเวอร์ตันนะครับ ทรงๆสุดๆไปไปมาๆอยู่นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับเอเวอร์ตันแข่งสิบเอ็ดชนะสองเสมอสี่แพ้ห้ามีอยู่สิบแต้มนะครับ อิปสวิชนะครับ ตามหาชัยชนะจนเจอนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะหนึ่งเสมอห้าแพ้ห้ามีอยู่แปดแต้มนะครับอันดับที่สิบแปดคือคริสตัลพาเลสนะครับ แข่งสิบเอ็ดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้หกมีอยู่เจ็ดแต้มนะครับวูฟแฮมตันนะครับมีอยู่หกแต้ม แล้วก็เซาท์แฮมตันก็มีอยู่สี่แต้มตามว่าเซาท์แฮมตันเนี่ยบ๊วยตารางเลยแหม ก็ทุกทีม มีผลผลชนะผลเสมอผลแพ้เรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับ จะเข้าสู่เขาเรียกว่าอะไร เข้าสู่ เดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นแมตช์ที่ว่า กลางฤดูกาลแล้วทีเนี้ย ก็สู้กันมันหยดติ๋งติ๋งความเข้มข้นก็จะมากขึ้นตามลำดับนะครับผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ